แม่แขนเยี่ยว หอม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกมRoblox อยู่ในด่านไหนครับ
ออก ด่าชิตี้
นี่คืออะไร แปลงร่างได้ใช่ไหม
เป็นผีไง ป้าป๋าจะเป็นตัวไหน
นั่นแหละปัญหา
ป้าป๋าจะเป็นตัวไหนเป็นหุ่นยนต์แล้วก็
มานะ
มีมนุษย์ด้วยป้าป๋าจะเป็นหุ่นยนต์แล้วมนุษย์ เป็นตัวไหนป้าป๋าจะเป็นหุ่นยนต์เหรอ ป้าป๋าตรงนี้ ป้าป๋าจะเป็นตัวไหน
เป็น กระต่ายดีไหม
กระต่ายเอาไป ไม่ใช่
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้นะ
ใช่เอา
อ่ะ
ไม่ใช่ป้าป๋าเป็นตัวนี้ไง
ตัวไหนนี่ไงกระต่ายเหมือนกัน
ป้าป๋ามานี่เราเป็นเพื่อนกัน
อยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เบบีเพื่อนเลิฟ
ป้าป๋าหนูอยู่ในบ้าน
อ่ะเข้าได้ด้วย โอ้โหในบ้านมีโป่งโป่งเพียบเลยโอ้โหเครื่องเล่นเกม เครื่องเล่นเกมนักรบ
ป้าป๋า
นี่เกมนักรบ
ป้าป๋า
เกมอะไรเนี่ยโซนิก
ป้าป๋า
มีเกมโซนิกด้วย
ป้าป๋ามานี่ตามหนูนี่
ครับผมอยู่ในเอ่ย นี่อะไร
ป้าป๋า งบ ป้าป๋า
ครับผม
วันนี้เพื่อนมาด้วย
มาม้าหมุนด้วย
ป๋ามีเพื่อนมาด้วย
ไหน
เนี่ยเพื่อน
นี่เหรอเพื่อนเรา
ใช่
เพื่อนเราเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นผี
หนูน้อยหมวกดำ ใช่ไหม
ว่าล่ะ ป้าป๋า ขอเล่นอันนี้ก่อนนะ
เล่นอะไรนอ
ป้าป๋าสวัสดี
ม้าหมุนเหรอ เล่นได้เปล่า
อ้าวทำไมคุณหู
เพื่อนไปไหนละเพื่อนไปทำอะไร
อุ้ยหลอนนะเนี่ย
เอ้ยมีแสงในตาด้วย แสงอยู่ในตา
อุ้ยอะไรเนี่ยอะไรอยู่ข้างบนน่ะ
มันคือ อะไรนะที่เขาไว้เต้นในผับ
ปิดก่อนนะขอปิดก่อน
แสงอะแสงสะท้อนกระจก
ป้าป๋า
ฟุตบอลกระจก
ในนี้มีกล่องของขวัญด้วยอ่ะ
ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ย
จับของขวัญกันดีกว่า
ไม่ใช่อยู่นี่
นี่เปล่า
ป้าป๋าอยู่
โอ้ยลงในกล่องแล้วอ่ะ
นี่ ป้าป๋าหนูอยู่นี่
มีตุ๊กตาด้วย
ป้าป๋าหนูอยู่นี่
หยิบตุ๊กตาได้เลยสักตัว
ป้าป๋าหนูอยู่นี่
โอเคกำลังไปหาครับผม
อยู่นี่อยู่ด้านหลัง
กำลังอ่ะหลังไหนเนี่ย
อยู่หลังนี่ไงหลังป้าป๋า ไม่มองอ่ะ
อ้าวหาอยู่นี่ไงหลังไหนเนี่ย อ้าวลูกเจี๊ยบมาไง
มันไกล
เอ้าไม่ใช่ลูกเจี๊ยบเหรอ
อยู่นี่
โอเคเจอตัวแล้ว
เนี่ย
มีหูข้างเดียว นี่เหรอของฝัน ไม่เห็นบางกัน
กูมีอันนี้ด้วยขอเข้าไปด้วยป้าป๋า
มี ไฟด้วย เข้าไปได้เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเลย
เราเล่นป้าป๋า
มาหาลูกเจี๊ยบดีกว่ามีพิซซ่าด้วย พิซซ่า
ป้าป๋าหนูเก็บพิซซ่าได้แล้ว
พิซซ่า
ป้าป๋าหนูเก็บพิซซ่าได้แล้ว
เก็บได้ด้วยเหรอ
ป้าป๋าอยู่นี่อยู่นี่เราด้านหลัง ด้านหลัง
พิซซ่า
ป้าป๋าหนูอยู่ด้านหลัง
พิซซ่า
ด้านหลังหนู ด้านหลังป้าป๋าเนี่ย
หลัง
ขอนั่งก่อนนะ เนี่ย
ห้องรับแขก
ป้าป๋าขอนั่งก่อนนะ
นั่งได้ด้วยเหรอ อ่ะตุ๊กตา เอาไหม ตุ๊กตาพ่อถือมา มีไฟฉาย แล้วก็มีเทียน Happy birthday to you
ป้าป๋า
Happy birthday to you
ป้าป๋า หนูเขียนชื่อไว้แล้ว เขียนชื่อว่า ป้าป๋ากับเพื่อน หนูเขียนชื่อไว้ป้าป๋าไม่มาหาหนูเลยอะ
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ด้วย
ป้าป๋าตรงนี้มีพิซซ่าด้วย ป้าป๋าตรงนี้คืออะไร ไปได้เรื่อยๆมุดท่อเลย
ไหนอะ อยู่ไหนยังไม่เห็นหน้าเลย
ป้าป๋า
เอ๊ะ ท่อได้ด้วยเฮ้ย มุดท่อได้ด้วย ไปโผล่ไหนเนี่ย โผล่อีกห้องหนึ่ง
ป้าป๋าเขาบอกว่าระวังลื่นด้วย เนี่ย
อ๋อระวังลื่นไหนลองลื่นให้ดูดิ ไม่เห็นลื่นเลย
ป้าป๋า นั่ง
อ๋อ มันมีน้ำอยู่ เห็นลื่นเลย
ทำไม
ลื่นสิ ลื่นสิ
หนูนอนแล้วขอหน่อย
เอานอนได้ด้วยเอา ทำได้ไง ทั้งนอนทั้งนั่ง บ้าไปแล้ว
ป้าป๋าหนูมีกระตุกตาด้วย แบบตรงขา
พ่อก็มีตุ๊กตา
ขอกอด
นี่ตุ๊กตาสีขาว
หนู
หนูไม่อยู่เป็น
ป้าป๋า
สีแดงเหรอ
เราเป็นตัวอื่นกันไหม
ตัวอื่น
ป้าป๋ากดตาย
เป็นตัวอื่น ป่าเป็นหมาป่า หมาป่าจะกิน เด็กน้อยตัวนี้แล้ว ไม้กินซะดีๆจะกินป้าป่าแล้ว
ป้าป๋า ป้าป๋าอยู่นั่นแหละ
แมาเข้ามาไอ้หนูน้อยหมวกแดง
ป้าป๋าหนูอยู่นี่
หนูน้อยเป็นกระต่ายแล้ว
ป้าเอ๋มานี่มานี่
มาป่ากินกระต่ายมาป่ากินกระต่าย
ป้าเราไปที่อื่นกัน ป้ามานี่ตามหนูมานี่
อุ้ยเข้าไง
ป้าตามหนูมานี่
มาแล้ว
ป้าไม่ตามหนูมาเลยอ่ะ
ก็มาแล้วนี่ไง
ก็หนูอยู่นี่หนูเป็นหมี
อ้าว
หนูเป็นหมีนะ
หนูเป็นหมีแก
อ้าวทำไมเกี่ยวกันอ่ะ
หนูเป็นกระต่ายอยู่ไหม
ป้าทำไม หนูเป็นหมี
โอเคหมีตัวนี้นะ
ทำไมเป็นเกี่ยวกันอ่ะ เฮ้ยคัพเค้ก
เค้ก อุ้ยจะตก
ป้ามันคือคัพเค้กค่ะมันคือคัพเค้กตกไปแล้ว
เหรอเอาอะไรมีตรงหัวเนี่ย เอ้าอยู่ดีมาปากออก ปากออกมาได้ไง
ออกแล้วเลย ป้าเราไปที่อื่น
ที่ไหนนอก
ป้ามันมีลูกโป่งหัวใจด้วย
เอามาจากไหนอะ
เอามาจากอันนี้ไง
ไม่มีป่าไม่มี
ป้า หนูจะร้อยให้ดูนะ กระโดด
ลอยได้ด้วย
มาลีนไฟ
บ้าไปแล้วลอยได้ไงวะ ข้างบนมีอะไรเนี่ยข้างบนมีเหรียญเหรอ
ไม่รู้
อะไรเหลืองๆอะดูดิ
เก็บก่อน เก็บแล้วมีพิซซ่า ป้าหนูเก็บ ทองแล้วมีพิซซ่ามาด้วย ป้า นี่
เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มได้ไง
ใครจะเอาของขวัญมั่งครับ ใครเอาของขวัญมั่งครับ
กระป๋าเอามา
ไป
ที่เดิมนี่
เรามา เล่นของเล่นอันนี้ดีกว่า นี่ นั่ง นั่ง พี่คุณมาค่ะ
เอาอัดกันตาย ป่าออกไม่ได้ เห็นนั่งเลย
หนูเป็นตัวอื่นได้ไหม ถ้าฟังจะเป็น
ครับ สีเหลืองสีเขียว นี่ป่าสีเขียวก็ได้ ป่าสีเขียวมาแล้วจ้า
ถ้าปากเป็น
ใช่
วันนี้ถึงทำความสะอาด
ใครสีชมพู หมาป่าสีชมพูคือใคร
ฮ่าฮ่าแอนสั้นแหละ
หนูเป็นตัวอะไร
หมี
มีแต่หัว หัวกับขานี่นะ อยู่ข้างนอกเหรอ
พ่อป๋าหนูมีแขนและ
ไหน
มีแขนแล้ว
เอาทำไมมันถอด
ฮ่าฮ่าถ้าเธอมีผู้เก่ง เจ้าป้าป๋าโน
เข้าทางไหนนอ
เพราะทางคุณดิ
อ้าวอยู่ดีป้าก็เป็นมนุษย์
บ้า
อ้าวเป็นเด็ก
เบอร์
อ๋อเวลาล้างเครื่องล้างตรงนี้ ปิ้ง แล้วก็ไปเป็นอะไรก็ได้ ปิ้ง ว่าไงเพื่อนๆมาทำอะไรกัน จับแดกนั่งเลย
ทำอุนจิ
เพื่อนมาทำอะไรกันจ๊ะ
มาทำอุนจิไง
ลูกไปอยู่ไหนนอหาลูกไม่เจอเลย
ไม่เจอจะเป็นบ้าแล้วนะ
ลูกอยู่ไหนนอ
มองไม่เห็นเลยเนี่ย
อยู่ด่านไหนแน่เลย ใช่แล้วใช่ลูกไหมเนี่ย
นี่ไงขอที่ก่อน
เออใช่ลูกจริงๆด้วย นี่คืออะไร
ใส่หมวก เป็นเอา อันคือหมวก
เอ้าเราใส่อะไรก็ได้อะ เดินทุกอันเลยกันนี้
ไปเดินดีกว่า
เขาคือตัวอะไร
เดิน
เขาคือตัวอะไร
ตัวฉัน
เดินแม่งทุกอันเลย
พ่อกาวาตีเอาเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ฮ่าเท่บละเท่บละ
พ่อป๋ามานี่ตามหนูมานี่ ตามหนู
โอเคโอเค
ตามหนูอยู่นั่นแหละ
อยู่ไหนอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ
นี่ มีเปลี่ยนสี
ผิดสีได้ด้วย
ก็มีเปลี่ยนนี้ด้วย
เป็นยังไง เดินชนเลย เดินทะลุได้ด้วย
พ่อจ๋ามานี่
เฮ้ยรอยเท้า
นั่นคือที่เปลี่ยนสี
มันมีรอยเท้า
ของ
กี้เห็นรอยเท้าอยู่
ป๋า ที่เปลี่ยนสี
มีรอยเท้าด้วย
นี่
สีอะไรเนี่ย ตรงไหน
ป้าป๋า
ไหน
ตรงนี้ที่เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนนี้ได้ด้วย
ไม่เห็นเปลี่ยนเลย
ป้าป๋าต้องกดตายก่อน
อ้าวตายได้ไงเรา
ก็หนูไม่ชอบตัวนี้
อ้าว
มันออกไปเลยมันคือตัวอะไรไม่อยากชอบ
<laughs>
ลูกโป่งลอยอวกาศ ไปแล้วแม่จ๋า ป้าป๋าหนูไปแล้วบ๊ายบาย
ไปไหน
แม่
ไปอวกาศแล้ว
ไปยังไงอ่ะ
ไหนดูสิ
หลับ
อวกาศยังไงนะ
โอกาสอยู่ที่ไหน
อวกาศยังไงนะ
กลับมาที่เดิมแล้วนี่
ไม่หนูต้องกินยาแล้วค่ะเดี๋ยว จะต้องไปหาคุณหมอเดี๋ยวเลือดไหลนะ โอเคไหมคะ กินหน่อยเดียวนะเพราะยามันแรงอะค่ะหนูไม่กินเดี๋ยวมันปวดท้องนะคะ
มารักมาแล้ว ออกมาหนูไม่ชอบ
มันเคี้ยวง่ายมันไม่เจ็บคอใช่ไหมป่าป้าป่าก็กินนะคะ
ถ้าแบบกดไป กดได้ กดได้
ครับครับครับกดได้ แอะ
ป้าป่ากินยายัง กินยายัง
ตายแล้วป้าป๋าตายแล้ว
กินข้าว มันก็เป็นอย่างนี้ไงถึงติดกันไง มึงสองคนเนี่ยสุมหัวกันนี่ไง
ป้าป๋าตรงนี้ นี่เอาพวกเราติดเลย
ต้องทำอะไรแดกแล้วกูอะ เลี้ยงลูกเองก็ไม่ได้
เข้าไม่ได้ป้าป๋าเข้าไม่ได้
มานี่
ป้าป๋าเข้าไม่ได้ไหน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ป้าป๋าทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะ อยู่ดีป้าป๋าก็มาโผล่ ป๋าโง่
ป้าป๋าหนูออกแล้ว
โอเคกินข้าวก่อนเนาะไปกินข้าวกันก่อน
ป้าป๋า
กินข้าวกันก่อน ค่อยมาเล่นใหม่
ไม่รักก็ได้
อ่ะ ป่าไม่เดินหลายรอบจัง
ป้าป๋าหนูบอกว่าไม่รักอย่างนั้นหนูโกรธ
ด้านไหนล่ะ
ด่านี้หนูชอบเล่น มีใครไหมเนี่ย โอ้ป้าป๋า ป้าป๋าอยู่ไหนนี่ ป้าป๋าไม่เล่นเลย มาเล่นกับหนูหนูจะกลัวป้าป๋าแล้วนะ ป้าป๋ามาเล่นกับหนูจะโกรธป้าป๋าแล้วนะ